สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน ECU Shop นะฮะ ก็ได้รับเกียรติจากคุณริชาร์ดนะฮะ เชิญมาสนามแข่ง drag ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามชมดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงมั่งโดยรอบ เดี๋ยวไปชมดูครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาถามความรู้สึกนะครับ จากพี่อานะครับ ที่ทางคุณริชาร์ดได้เชิญมานะครับ สนาม drag
ครับ
ครับผม
ก็หลังจากเมื่อวานนี้เราไปอบรมเนาะทำการอบรมให้กับชาวนิวซีแลนด์นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า อู่เนาะก็จะเป็นอู่มาจากทั่วทั่วเมืองของนิวซีแลนด์ครับมารวมตัวกันก็เรียบร้อยละหนึ่งวัน เมื่อวานนี้สอนเขาเกี่ยวกับเทคนิคการทำเครื่องยนต์ common rail สอนจูนทุกอย่างเรียบร้อย วันนี้วันอาทิตย์มาแต่เช้าเลยก็ที่โอ๊กแลนด์นะครับ เป็นเป็นสนาม drag นะครับ ที่นี่ก็วันนี้ก็มีอีเวนต์นะครับเขาก็จัดเป็นมีมาแข่ง drag กันรถก็มีหลายอย่างเนาะรถที่คล้ายๆบ้านเราก็มีมี Evo มีอะไรแล้วก็มีพวกเครื่อง วี แปด บล็อกใหญ่ๆ ก็มีก็ยังไงก็ดูสภาพ track แล้วเนี่ย สภาพ track ก็ดีมาก แล้วก็เร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีเนาะสำหรับคนไทยนะครับ รถ drag ดีเซลไทยอาจจะมีข่าวดีนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวยังไงบ้าง ก็ฝากติดตามนะครับสำหรับแฟนๆชาว ECU Shop เพราะว่าตอนเนี้ยเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่นิวซีแลนด์เนี่ยให้การตอบรับสินค้าของไทยดีมาก อย่างเมื่อวานนี้เราได้มีการติดตั้งแล้วก็ขึ้น dyno เนาะ
ครับ
เราเราทำไปทั้งหมด สาม คันนะครับ ก็เรียกได้ว่าทุกคัน happy หมด
ต่างชาติให้การยอมรับ แล้วก็ให้ผลตอบรับมาบอกว่ารถประหยัดน้ำมันขึ้น
อ่าประหยัดน้ำมันขึ้นซึ่งชาวต่างชาติตอนแรกงงว่าเอ้ยดีเซลมันใส่ไปปุ๊บทำไมมันประหยัดอ่ะมันไม่น่าจะประหยัดนะตอนแรกเขาเขาไม่เชื่อเราเขาจะมองว่าเอ้ยเราเราแบบ hard sell หรือเปล่าอยากอยากขายสินค้าจนจนพูดอะไรเว่อร์ๆกันไปหรือเปล่าแต่ว่าหลังจากที่เขาได้ลองทดลองขับแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยกิโลเขาประหยัดไปประมาณหนึ่งลิตรกว่าๆเขาบอกว่า so amazing คือคือเขาบอกว่ามันมันสุดยอดมากคือแทบเหลือเชื่อเลยว่ามีกำลังมากขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันขึ้นอันนี้เราได้ทำการพิสูจน์แล้วว่าสินค้าเราดีจริงเนาะแล้วก็ทำงานได้ดีจริงเพราะว่าคนที่เนี่ยขับรถกันทีนึงอ่ะอย่างน้อยๆนี่ต้องประมาณสักห้าหกร้อยกิโลนะครับในในระยะทางของเขาเนี่ยซึ่งเขาบอกว่ารถไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็ขับดีมากจากเดิมที่ด้วยสภาวะเหมือนกับสภาพพื้นที่เขาเนี่ยมันมันจะมีเนินมีอะไรตลอดทางเนาะเพราะว่าประเทศนิวซีแลนด์มันเป็นคล้ายๆเกาะเกาะที่มีระยะทางยาวๆเขาบอกว่าจากเดิมนี่ต้องต้องคอย change เกียร์บ่อยๆอันนี้ไม่ต้องเลยอยู่เกียร์ห้าเกียร์หกก็ขับไปเรื่อยๆได้ตลอดเพราะว่ารถมีกำลังให้ใช้งานตลอดนะครับก็ มีคำหยาบนิดนึงอะเขาบอกว่า fucking awesome อะครับ ก็คือว่ามันโคตรสุดยอดเลยครับผม
ครับ
ก็ยังไงติดตามนะครับ
พี่อาได้ข่าวบอกว่าทางนิวซีแลนด์เขาอยากเห็นมอเตอร์ไซค์ไทยใช่ไหมครับใส่กล่อง Octane S
อ่ามีด้วยมีด้วยมีด้วยเขาบอกว่าเขา ที่นี่มีแต่พวก superbike อ่าเขาบอกว่า อยากเห็นมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ ของบ้านเรานะครับ แล้วก็ ตัวขับตัวเล็กๆ แบบว่ารถวิ่งระดับ เก้า วิ สิบ วิ อ่ามีมีก็อาจจะมีข่าวดีนะครับสำหรับวงการมอเตอร์ไซค์บ้านเราด้วยยังไงติดตามครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวล บอกได้เลยว่า วันนี้ ECU Shop ได้เริ่มเริ่มทำแล้วนะครับ เริ่ม นำภูมิความรู้ มาให้ชาวต่างชาติได้เห็นว่า คนไทย ไม่ใช่แค่คน ผมสีดำแล้วก็ตัวเล็กๆ แต่เรามี จิตใจที่ยิ่งใหญ่นะครับ เรามีความสามารถที่ยิ่งใหญ่กว่ากว่าขนาดร่างกายเราเนาะวันนี้เขายอมรับแล้วว่าคนไทยไม่ธรรมดายังไงลองดูครับ ว่าจะมีอะไรสนุกสนุกต่อไป มีแน่นอนชาว ECU Shop ครับผม
ครับ เดี๋ยวไปดูชมบรรยากาศการแข่งเลยดีกว่า เดี๋ยวพาเข้าไปชมเลยครับ
พูดดีไหมวะ
มันมันมันยังไงก็ต้องเห็นพี่ ไม่งั้นก็ยืดไม้ยาวกว่านี้ไง